สวัสดีจ้าพี่น้อง ทักทายวันนี้วันพระเนาะพี่น้องเนาะกะทิก็ เอาดอกไม้มาจัดใส่แก้วสวยๆ เนาะ วันนี้กะทิจะพาไปดูงานในห้องแกลเลอรี่อารมณ์สุขเนาะ ก่อนจะไปดูงานกะทิก็มาทักทายอยู่ห้องพระก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่ เป็นภาพวาดพระพุทธรูปเนาะเขียนขึ้นมา ส่วนพระพุทธรูปสีดำนี่คือ แม่สามีเขาเอาให้เป็นของขวัญเนาะ ตอนที่มาอยู่เยอรมันครั้งแรกเลยเนาะพี่น้องเนาะนี่ กะทิก็เลยเอามาบูชาเนาะเพราะว่าเป็น ของขวัญต้อนรับ ลูกสะใภ้ มาอยู่เยอรมัน แม่เขาก็รู้ว่าเองมาจาก ศาสนาพุทธเนาะเป็นคนไทย เขาก็เลยให้พระพุทธรูปมาบูชาเนาะพี่น้องเนาะ กะทิก็ เอาน้ำมาถวาย วันนี้ ว่าเป็นวันพระเนาะพี่น้องเนาะ มีรูปในหลวงของเรา อันนี้ก็เป็นของขวัญงานแต่งเนาะพระ เมตตาหลวงพ่อให้มาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นพระแม่ธรณี ที่ลูกค้ายกเลิกเนาะก็ที่ก็เอามาบูชาเองเนาะ อันนี้ก็เป็น พระพรหมเนาะพี่น้องเนาะองค์พ่อแก่เนาะนี่ เขียนขึ้นมาเนาะ พระฤาษีเนาะพี่น้องเด้อนี่ พระพรหมฤาษี อันนี้ก็เป็นองค์ เจ๊กที่พ่อสามีให้มาเนาะ ก็ที่ก็ เอามาบูชาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ คือส่วนใหญ่ของขวัญที่ พ่อแม่หรือพระอาจารย์หรือใครให้มา ก็ที่ก็จะเอามาไว้อยู่หิ้งพระเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เขียนงานครอบครัว องค์พระนารายณ์หรือว่าพระศิวะเนาะนี่ พระแม่อุมาพระแม่รัศมีพระพิฆเนศ พระขันธกุมาร เขียนนั่นขึ้นบูชางานครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าบูชางานครอบครัวเป็น งานปั้นมาลักษณะคล้ายๆกันนี่เนาะ กะทิก็เลย มาเขียน เป็นการตกแต่งด้วยเนาะพี่น้องเนาะทำให้ มุมของพระของเรา ดูสวยมีสีสันเนาะ แล้วก็เราก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยเนาะกะทิก็เลย เขียนขึ้นมานี่ พาเดี๋ยวกะทิพาไปดู ห้องแกลเลอรี่อารมณ์สุขของกะทิเนาะพี่น้องเนาะ ว่าเรามีงานอะไรบ้างเนาะพี่น้องนี่ เสียภาษีถูกต้องแล้วพี่น้องเด้อสั่งมาได้เนาะ อันนั้นก็จะเป็นแบบของเราเนาะ เขียนเสร็จแล้วก็ม้วนไว้ นี่ห้องทำงานของกะทิ อันนี้มันบ่ายกว่าแล้วกะทิก็เลยชงกาแฟกินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็เป็นนาง12เนาะกินรี ภาพก็จะมีประมาณนี้เท่านี้เนาะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นภาพนวดในแบบต่างๆลงลายเส้นแล้วเนาะ นี่ก็คือลงลายเส้นลงไปในเฟรมแล้วแต่ยังไม่ได้เขียนเนาะนี่ฝั่งนี้ก็เป็นภาพนวดคือกันเนาะพี่น้องเนาะนี่ มีทั้งหมด6ชิ้นเนาะที่ออกแบบมา ใส่เฟรมแต่ว่ายังไม่ได้ลงสีเนาะพี่น้องเนาะ มีทั้งหมด6ชิ้น ส่วนอันนี้ที่เป็นวงกลมนี่ก็คือ จะเป็นภาพปลาเด้อพี่น้องเด้อนี่จะเป็นภาพวาดปลาเนาะ ก็ที่ยังไม่ได้ร่าง ส่วนหนึ่งเนาะนี่มีใบบัวมีปลา มีเหยินหยางเนาะที่เราจะเขียนขึ้นมาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาคาร์ฟ8ตัว9ตัวอันนี้ก็จะเป็น พญานาคม้วนเป็นเลข8เนาะ ยังไม่เสร็จคือกัน ส่วนนกยูงนี่ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องเด้อขนาด70คูณ100เด้อพี่น้องนี่70คูณ100เนาะ สำหรับนกยูงของเรา รายละเอียดก็เยอะมากเหมือนเดิมเนาะพี่น้องเนาะนี่ สำหรับนกยูง ลายเกล็ดลายขนคือแบบ เก็บให้หมดเนาะพี่น้องเนาะยังไม่มีเจ้าของสำหรับชิ้นนี้ ชอบก็ทักทายมาได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ รายละเอียดในเรื่องของ ขนของเกล็ดก็ดีเนาะนี่ ชิ้นใหญ่ๆกันเลยสำหรับนกยูงเนาะ นกยูงดวงอาทิตย์กำลังขึ้น อันนี้ก็เป็นพระพิฆเนศเนาะนี่ ชอบก็เอาไปได้เลยเหมือนกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ก็มีชิ้นเดียวนี่ สำหรับโทนสีชมพูเนาะ พระพิฆเนศเทพแห่งความสำเร็จเนาะ อันนี้ปลาคาร์ฟ50คูณ100พี่น้องชิ้นยาวเนาะ ก็ยังไม่เสร็จเนาะเหลือสายน้ำ เดี๋ยวจะมาเขียนให้ได้ดูกันเนาะนี่ ชิ้นเขาจะยาวเนาะสำหรับ ปลาคาร์ฟส่วนอันนี้พระพิฆเนศก็50คูณ70เด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้ก็เป็นปลาคือกัน ร่างแบบเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้เขียนเนาะ อันนี้เขาก็ม้วนเป็นเลข9เนาะพี่น้องเนาะสำหรับปลาเนาะ กินนารีดอกกุหลาบก็พร้อมส่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ก็คือ พร้อมส่งให้เพื่อนพี่น้องที่สนใจ กะทิใช้สีอะคริลิกกันน้ำเด้อพี่น้องเด้อนี่ สีอะคริลิกกันน้ำ อันนี้ก็อยู่กับ องค์ปู่องค์ย่าเนาะกำลังจะเขียน ธรรมชาติรายละเอียดในส่วนต่างๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ ทักทายอยู่ห้องแกลเลอรี่ อารมณ์สุขของกะทิเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ จะประมาณนี้เนาะ ลังพร้อมอะไรพร้อมเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่ก็เป็นไม้มงคลเนาะ นี่ไม้ด่าง อันนี้ก็ ไผ่จีนเนาะพี่น้องนี่ต้นยาวเชียว เป็นเขาเรียกอะไรเพิ่มบรรยากาศให้ห้องเนาะ นี่ก็คือ ไม้ประดับเนาะพี่น้องเนาะนี่ไม้ประดับ กำลังออกยอดมาใหม่เลยสีสวยเลยจ้ะ นี่เนาะ สำหรับโต๊ะทำงาน มีเต่าด้วยเด้พี่น้อง ไม่ใช่เต่าอันนี้กบคาบเงินเนาะ เป็นฮวงจุ้ยพี่น้องเอาไว้ ใต้โต๊ะทำงานเนาะ เป็นฮวงจุ้ยคือกันเด้อพี่น้อง สังเกตดูในห้องจะมี ครบเนาะนี่มีไก่มีเต่า มีบ้าน เวลา มีม้าด้วยเนาะแล้วก็มีเรือใบเนาะพี่น้องเนาะนี่ อันนี้ก็เป็นรูปครอบครัวของกะทินี่แหละ เครื่องมืออุปกรณ์เนาะพี่น้องเนาะ แบบเสียภาษีถูกต้องเนาะจะมีแฟ้ม บันทึกไว้ ทุกปีเนาะพี่น้องนี่ รายละเอียดในเรื่องของงานเนาะ มีตู้ปลาด้วยแต่ว่าตั้งเวลาไว้เนาะยังไม่เปิดทำงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ฝากติดตาม KatiThai-Art เด้อพี่น้องเด้อ กะทิก็จะแวะมารังสรรค์ งานศิลปะให้พี่น้องได้ดูกันเรื่อยๆเนาะนี่ก็ยังไม่เสร็จแต่ก็ใกล้แล้วแหละพี่น้องเดี๋ยวจะ ทำให้เสร็จแล้วจะเอามาให้ได้ชมอีกทีเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายจ้า